สวัสดีครับ เวลาเราขับรถแล้วแวะปั๊มเนี่ย เคยสงสัยกันไหมครับว่า จริง ๆ แล้วเขาทำเงินกันยังไง วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกโมเดลธุรกิจที่ซ่อนอยู่ในสถานที่ที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละครับ ใช่ครับคำถามก็คือปั๊มน้ำมันสมัยใหม่เนี่ยเขาหาเงินมาจากไหนกันแน่ ถ้าให้เดาคนส่วนใหญ่ก็คงตอบว่าก็ขายน้ำมันไง แต่จะบอกว่านั่นเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองครับ จริง ๆ แล้วมันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย คำตอบก็คือ โมเดลธุรกิจของเขามันซับซ้อนมากครับ แล้วก็พัฒนาไปไกลกว่าแค่เรื่องหัวจ่ายน้ำมันไปเยอะแล้ว มันเหมือนกับการเอาธุรกิจพลังงาน ค้าปลีก แล้วก็บริการมารวมกัน ออกแบบมาอย่างดีเลยนะ เพื่อให้ทำเงินได้จากทุกตารางนิ้วของพื้นที่จริง ๆ ครับ เอาล่ะครับ เพื่อเห็นภาพชัดๆนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อนี้เลย เรื่องของพลังงานที่เปลี่ยนไป การกลายเป็นศูนย์บริการครบวงจร กลยุทธ์ที่เขาใช้มัดใจลูกค้า อะไรอยู่เบื้องหลังความสำเร็จ และสุดท้ายเราจะมองไปถึงอนาคตของปั๊มกันครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย ซึ่งก็คือหัวใจหลักของธุรกิจนี้เลยนะ นั่นก็คือเรื่องของการเติมพลังงานครับ แต่เดี๋ยวก่อน ตอนนี้มันไม่ได้มีแค่น้ำมันอย่างเดียวแล้วนะครับ คืออย่างนี้ครับ คุณค่าหลักๆ ที่ปั๊มสมัยนี้เขามอบให้เราเนี่ย มันไม่ใช่แค่การขายน้ำมันดีๆ ราคาโอเคอีกต่อไปแล้วนะ แต่เป็นการให้พลังงานที่ไว้ใจได้ บวกกับความสะดวกสบาย แล้วก็ความรวดเร็วสำหรับคนใช้รถทุกคนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรถแบบไหนก็ตาม เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ชัดมาก ๆ เลยนะ คือจากเมื่อก่อนที่เน้นแค่เอ่อเบนซิน ดีเซล แอล พี จี สำหรับรถยนต์สันดาปใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยปั๊มต้องขยายบริการไปสู่พลังงานรูปแบบใหม่ ๆ แล้ว โดยเฉพาะที่เห็นกันบ่อย ๆ เลยก็คือสถานีชาร์จรถ อี วี นั่นเองครับ เพราะตลาดมันโตเร็วมากจริง ๆ เอาละครับ มาถึงส่วนที่ สอง กัน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ปั๊มน้ำมันกลายเป็นมากกว่าที่เติมน้ำมันจริง ๆ นั่นก็คือการที่มันแปลงร่างกลายเป็น ศูนย์บริการครบวงจร หรือ One Stop Service Hub นั่นเองครับ ถึงแม้ว่ารายได้หลักๆเนี่ยจะยังมาจากการขายน้ำมันอยู่นะครับ แต่รู้ไหมครับว่ารายได้ส่วนอื่นก็สำคัญไม่แพ้กันเลย ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อที่เราแวะกันบ่อยๆ ร้านกาแฟหอมๆ ค่าชาร์จรถ อี วี หรือแม้กระทั่งค่าเช่าที่จากร้านอาหารหรือธนาคาร ทั้งหมดนี้แหละครับที่มาช่วยกันสร้างรายได้ให้มันหลากหลาย แล้วก็มั่นคงขึ้นเยอะเลย แล้วการจะสร้างศูนย์บริการครบวงจรแบบนี้ขึ้นมาได้เนี่ย มันทำคนเดียวไม่ได้แน่นอนครับ ต้องมี partner ที่แข็งแกร่งมากๆ ลองนึกภาพตามนะครับ ตั้งแต่บริษัทน้ำมันเจ้าใหญ่ ๆ แบรนด์ร้านสะดวกซื้อกับร้านกาแฟดัง ๆ ที่เราคุ้นเคย ไปจนถึงคนทำเครื่องชาร์จ อี วี แล้วก็ระบบจ่ายเงินต่างๆ ทุกส่วนนี้เปรียบเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลยครับ ที่ต้องเอามาต่อกันให้ลงตัว โอเค พอมีบริการครบทุกอย่างแล้ว คำถามต่อไปหรือโจทย์ขั้นต่อไปก็คือ แล้วจะทำยังไงล่ะ ให้คนอยากกลับมาใช้บริการซ้ำๆ นี่แหละครับ คือที่มาของสิ่งที่เรียกว่า กลยุทธ์การรักษาลูกค้า กลยุทธ์ของเขาเนี่ยมันมี step ที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ เริ่มจาก step แรกเลยคือต้องสร้างประสบการณ์ดีๆ ให้ได้ก่อน พนักงานต้องบริการดีเป็นมิตร รวดเร็ว พอทำตรงนี้ได้แล้ว step ต่อไปก็คือการเชื่อมต่อกับลูกค้าผ่านโลกดิจิตอลอย่างพวกแอปมือถือต่างๆ และสุดท้ายไม้ตายเลย คือการมัดใจด้วยโปรแกรมสมาชิกสะสมแต้ม ให้สิทธิพิเศษต่างๆ นานา เพื่อให้เรารู้สึกผูกพันกับแบรนด์นี้เป็นพิเศษครับ แล้วโมเดลธุรกิจแบบนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อใครบ้าง โอ้โห บอกเลยว่าครอบคลุมมากๆครับ ตั้งแต่คนใช้รถทุกวันแบบเราๆท่านๆ ไปจนถึงพี่ๆที่ขับรถขนส่ง หรือแม้แต่คนในชุมชนแถวนั้นที่แค่แวะมาซื้อของในร้านสะดวกซื้อ และแน่นอนครับ กลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ใช้พลังงานทางเลือกอย่างรถ อี วี ด้วยครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาแง้มดูห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่า มาดูกันว่าอะไรคือกลไกที่ขับเคลื่อนให้โมเดลทั้งหมดนี้ มันเดินหน้าไปได้อย่างราบรื่น จริงๆ แล้วเบื้องหลังความสำเร็จเนี่ยมันมีเสาหลักอยู่ สาม ต้นครับ ต้นแรกเลยคือทรัพยากรสำคัญ พวกทำเลดีๆซัพพลายเออร์เจ๋งๆ ต้นที่ สอง คือกิจกรรมหลัก อย่างการจัดการเรื่องน้ำมัน การตลาด การบริการลูกค้า และต้นที่ สาม คือโครงสร้างต้นทุนครับ ซึ่งก็คือค่าใช้จ่ายทั้งหมด ตั้งแต่ค่าน้ำมัน ค่าขนส่ง เงินเดือนพนักงาน ทุกอย่างนี้ต้องทำงานสอดประสานกันเป๊ะๆเลยครับ แต่ถ้าจะให้ขีดเส้นใต้เน้นๆเลยนะ ในบรรดาทรัพยากรทั้งหมดเนี่ย มี สอง อย่างที่สำคัญแบบสุดๆ ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือทำเลที่ตั้ง กับ partner ด้านพลังงานที่แข็งแกร่ง สองอย่างนี้แหละครับ คือเสาหลักของจริงที่ค้ำธุรกิจนี้เอาไว้เลย และแล้วเราก็เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ ในส่วนนี้เราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมด แล้วก็ลองมองไปข้างหน้ากันหน่อยว่า อนาคตของสถานีบริการหรือปั๊มเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป สรุปง่ายๆเลยก็คือ สถานีบริการในทุกวันนี้มันได้กลายร่างเป็นศูนย์กลางพลังงานและค้าปลีกแบบครบวงจรไปเรียบร้อยแล้วครับ เป้าหมายหลักของมันคือการมอบความสะดวกสบายให้ได้มากที่สุด และสร้างความผูกพันกับลูกค้าในระยะยาว พูดง่ายๆ คือไม่ใช่แค่ที่แวะเติมน้ำมันแล้วก็ไปอีกต่อไปแล้ว และสุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญสำหรับอนาคตนะครับ ลองคิดดูสิครับว่า ในวันที่รถยนต์ไฟฟ้ากลายเป็นเรื่องปกติบนท้องถนน ศูนย์บริการหรือปั๊มที่เรารู้จักกันเนี่ย จะต้องปรับตัวเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนอีก เพื่อที่จะยังคงเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราต่อไป เป็นเรื่องที่น่าติดตามมากๆเลยครับ สวัสดีครับ